ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือแม้แต่ชาติไหนบนโลก ตอนยังไม่ได้ขับรถก็ใจเย็นเป็นดั่งสายน้ำแน่นิ่ง แต่พอได้วิ่งออกถนนเท่านั้นแหละคันไหนขับไม่อย่างใจพร้อมใส่อย่างเดียว จะหมัดจะเคี้ยวได้หมด เรียกได้ว่าอย่างกับถอดวิญญาณเป็นคนละคน โดยเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาไปชมคนขับหัวร้อน ที่ช้อนถูกกำตามทันทันที จะมีใครและเหตุการณ์แนวไหนกันบ้าง ถ้าพร้อมจะไปรับชมมาดมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อ หนุ่มแว้นมาเฉียวแต่ไม่เลี้ยวยอมจอด ดูทรงแล้วเป็นงานซะด้วยง่วยมันก้มปิดแผ่นป้าย ก่อนจะบ๊ายบายอยู่ไม่ได้แล้วไม่แค้วรอไฟเขียว แต่ถึงกับเสียวที่มันก้มเยอะเกินไป telephone ของนายมันหล่นลงพื้น ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่างานเนี้ย แต่จะว่าไปเวรกรรมตามทันดั่งใจจริงๆ ใครว่าสงกรานต์มีแต่เมืองไทย ที่อเมริกาเองก็ได้เลงพกปืนฉีดน้ำเหมือนกัน สังเกตชายที่มีหัวลูกศรเขียวดู ไปชูปืนใส่ตำรวจอะตีแต่เป็นปืนฉีดน้ำฉีดไปหลายทีเหมือนกวนประสาทตำรวจอะแน่นอนนะครับไม่รอช้าเปิดประตูออกมา ถึงแม้จะไม่ใช่คดีอะไรร้ายแรง แต่ว่าเมืองนอกกฎเขาเข่งเด้อตำรวจตัวเปียกหน่อยไม่ได้อะจับชายคนนี้ยัดขึ้นรถไปเลย รถคันเจ้าของกล้องกำลังมองขวาเพื่อจะเลี้ยว แต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เนื่องจากว่ามีเก๋งย้อนศรมาสิ ซึ่งแน่นอนนะครับทำอะไรไม่ได้ ยังไงเก๋งดังก็ต้องถอยหลังไป แต่ไม่รู้ว่าเป็นมือใหม่หรือเปล่าเนี่ย ถอยยาวเกินไม่ประเมินดูอะไรเลย ตูดไปเสยรถคันที่จอดอยู่ ประตูฝั่งซ้ายน่าจะมีบุบสองมือนี่กุมขมับเลยอะทำไมแหกกฎย้อนศรมาตั้งแต่แรกเรื่องมันก็คงไม่บานปลายเลยเถิดมาขนาดนี้หรอก
Nice! Nice!
รถมอเตอร์ไซคันใหญ่เป็นที่น่าจับตาของเหล่าหมู่โจร สังเกตชายเสื้อฟ้าใส่หมวกกันน็อกดูเดอร์ทุกคน หลายคนนึกว่าเป็นโจรแต่ว่าไม่ใช่ เป็นเจ้าของรถไงล่ะสองคนนี้กำลังปล้นนะตีแต่จังหวะไม่ดี เนื่องจากว่ามีตำรวจตาดีขับผ่านมาเจอเหองานเข้าตีทีเนี้ย มาแบบประชันชิดนะครับไม่ทันตั้งตัว จะมัวหาทางหนีก็ไม่ทันแล้ว สุดท้ายก็โดนจับหมดหนทางรอด ชายคนนี้กำลังสร้างที่จอดรถส่วนตัว ก็ยืนมัวทาสีตั้งแต่เช้าจนเย็นน่ะ ใครขับรถผ่านไปผ่านมาไม่เห็นก็เป็นอันตางง ขยันขันแข็งทำงานจนดึกจนดื่น แต่ต้องสะอื้นดีไงก็ไปไม่รอดอ่ะ พอตำรวจมาเจอก็เหอให้ลบทันที ไม่น่าเชื่อนะครับ มีจริงเหรอวะเนี่ยคนแบบเนี้ย เมื่ออีกเลนเปิดไฟสว่างอาซาไอ้ยาตบไฟเตือนแล้วต้องสาดมาอีก ทีนี้เจอของจริงเขาให้ตาแทบไหมอ่ะ เนื่องจากว่าคันเจ้าของกล้องนะครับ ได้ไปติดเสริมเติมแต่งไฟหน้ามาใหม่ เพื่อมาใช้การนี้โดยเฉพาะเรียกได้ว่าแรงเจาะทะลุกะโหลกชะโงกดูทางเกือบไม่ได้ เจอแบบนี้เข้าไปตายอย่างเดียว นี่มันท่าปั่นขาแรงตูเดอฟอง ย่องย่องมองมองอย่างกับกบฉกแมลง รถยนต์ขับจี้ไปเพื่อหวังจะแซง จักรยานก็โบกแซงไปตี้จะมาจี้ทำไม สมาธิตอนนี้ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว เซไปเซมากวนบาทาคนขับรถยนต์ สุดท้ายทั้งคนทั้งรถลงไปนอนกองกับยา
Yo, get out the way.
Whoa. Whoa, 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 whoa. Oh my God.
เจ้าของรถเติมน้ำมันเสร็จกำลังเสด็จเดินไปร้านสะดวกซื้อแต่อือหือสังเกตแจ็คเก็ตดำดูไม่ได้ขู่อะไรหรอกแต่เดินเข้าไปเฉยๆอ่ะแต่บังเอิญเจ้าของรถตาดีออกมานี่ออกมานี่อย่าต้องให้ข้าพูดซ้ำเดี๋ยวโดนยำมาเห็นไหมว่าถืออะไรโจรก็เสียใจนะครับเบนก็ไม่ได้แถมยังต้องหน้าหงายเสี่ยงตายอีก เมื่อการจอดรถผิดที่ผิดทางที่เมืองนอกเขาสั่งสอนก็แรงหน่อยนี่เลยครับสีสเปรย์เทไปทั่วคันคราวหน้าคราวหลังก็จอดบ้านใครบ้านมันอย่าล้ำเส้น เมื่อออดี้เหมือนจะขับจี้จอดข้างทางมองไม่ชัดนะครับว่าเปิดไฟเลี้ยวหรือเปล่าอ่ะและซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันที่มอเตอร์ไซค์กำลังแซงขึ้นมาเลยในจังหวะเปิดประตูจะเงยหน้าขึ้นมาขู่โอ้โหโดนเสยประตูซะยับเยินมอไซค์ไม่เมินดูและหนีแล้วสะใจอยากทำท่าทีซ่าดีนักใช่ไหม เป็นการเผชิญหน้าระหว่างเจ้าหน้าที่กับชายคนนี้ที่กำลังเดินบึ่งเข้ามาไอ้ยาหน้าตาพี่แกดูเอาเรื่องเว้ยเฮ้ยโดยที่เขาไม่รู้อะไรเลยว่าคนที่เขากวักมืออยู่อ่ะเป็นตำรวจที่กำลังล่อซื้อพี่แกอยู่ดูสิครับขากลับวิ่งหนีหางจุกตูด สังเกตมอเตอร์ไซค์คันขวาจอดูโอ้โหมีสาวนั่งมาด้วยและแอ๊กอ่ะขับมาปาดหน้ารถบรรทุกเฉยดีที่เขาไม่เสยเอาพอในจังหวะจอดติดไฟแดงก็จอดทะแยงมองหน้าหาเรื่องก่อนที่แฟนสาวจะขอลงจากรถโดยที่ไม่พูดจาแม้แต่คำเดียวขับรถเสียวแถมอันตรายแล้วผู้สาวหน้าไหนแกไปอยู่ด้วย เมื่อรถใหญ่ขับช้าก็อยู่ฝั่งขวาแต่ไอ้หยาด้านหน้ามีบางคันแทรกออกมาซ้ายคันดำอดใจรอไม่ไหวจึงตัดสินใจหักซ้ายเข้าพุ่มหญ้าแต่ไอ้หยาด้านหน้ามีแอ่งน้ำมาสิตกลงไปพรึบแบบไม่ทันตั้งตัวจะมัวเหยียบคันเร่งหรือว่าเค้นยังไงก็ไม่ได้แล้วล้อหน้าลอยแอปเปิลซะขนาดนั้นจากที่ต้องช้าหน่อยกลายเป็นช้ากว่าเดิม การปั่นจักรยานบนทางหลวงในบางเส้นทางถือเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายแต่ว่าพี่ชายคนนี้ลั้นนะตีขนาดตำรวจขับจี้แบบนี้ยังไม่ยอมอ่ะสุดท้ายก็โดนล้อมหน้าล้อมหลังดูยังลั้นอีกเรียกได้ว่ามึนซ้ำมึนซ้อน
In front of us, boy. Look, they on his ass. Oh, slow down.
ดึกดื่นตื่นมาอยากต้มมาม่าแต่ไอ้หยาไอ้เพื่อนซ่าก็ท้าว่ากล้าทำหรือเปล่า burn ยางอ่ะเรียกได้ว่าลุกมาพร้อมผ้าห่มเลยจังหวะเสย burn ควันตุยๆงุยตำรวจโผล่มาทางด้านหลังไอ้ส่วนเพื่อนนะครับก็หันหลังให้คนนี้ใครไม่รู้ครับตำรวจผมไม่รู้จักมันคึกคักก็จับมันเลยตำรวจ ชายชุดดำตัวใหญ่คล้ายกอริลลาเดินเข้ามาตีกระจกพรึบๆแต่คนด้านในก็ใจอยู่เด้อเปิดประตูหวังลงมาจะมาเจรจาแต่ไอ้หยาพอเขาจะออกมาชายคนนี้กลับดันประตูปิดซะได้สรุปแล้วกลัวไม่กลัวเนี่ยและในจังหวะสุดท้ายนะครับพังงับตำรวจยิงมาพอดีเลยพี่แกไม่เสยจะขัดขืนอะไรนอนให้จับอย่างง่ายๆแถมเอามือซ้ายทับมือขวาไขว้หลังรอซะด้วยตำรวจหญิงบอกสวยพี่สวยเป็นการจับผู้ร้ายที่ดูง่ายสุดแต่เป็นตำรวจมาแล้ว ให้เราสังเกตมอเตอร์ไซค์ซ้ายจอดูไม่ใช่ปู่ของหญิงสาวคนนี้แต่อย่างใดนะครับแต่เป็นโจรก็ขี่รถมาบังคับให้ยื่นของมีค่าให้เธอก็ยื่นให้แสนง่ายดายดูเหมือนจะกลัวรู้ไหมครับจังหวะต่อมาเกิดอะไรขึ้นเธอก็คุยยื่นข้อเสนอชวนโจรลงมาได้เนาะเหมือนล่อซื้อครับรอตำรวจมาไอ้หยาไม่รอช้ากวักมือทางนี้ทางนี้ตำรวจก็บอกว่านี่หยุดนะนายถูกจับแล้วถือว่า skill การสนทนาของสาวคนนี้ไม่ธรรมดาเลยชวนให้โจรตายใจสุดท้ายล่อซื้อซะได้ ให้สังเกต SUV ทางขวาจอดูนะครับเปิดไฟเลี้ยวมาเนื่องจากว่าด้านหน้ามีรถช้าแต่ไอ้ยาระยะมันประชันชิดไปหน่อยอ่ะคันเจ้าของกล้องก็บีบแตรรัวเลยดีทำให้คนขับ SUV ไม่ค่อยพอใจถึงกระนั้นก็ตามทีเถอะเขาก็ยังขี่ไปของเขาต่อแต่คันเจ้าของกล้องก็ยังล่อบีบแตรอีก SUV ด้านหน้าก็หันมามองแต่เกือบร้องนะครับเนื่องจากสีข้างด้านขวาเกือบไปแปะอาซากับรถใหญ่แต่พอขับไปไม่ถึงไหนตำรวจก็ขี่ตามไปสบายบือ ตำรวจเมืองนอกนะครับทำงานโคตรจะเร็วใครขับรถไม่ดีหรือว่าผิดกฎหน่อยโดนสอยอย่างเดียว เมื่อชายคนนี้มาเลือกยิงกระต่ายใส่รถตำรวจซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับเป็นการแกล้งซะมากกว่าไม่ได้จับกระต่ายออกมาไอ้ยาแต่พอตำรวจเห็นเข้าไม่ได้เหงาอีกเลยที่โดนวิ่งไล่จับน่าจะนอนไม่หลับมาแหละจึงมาหาอะไรทำตอนดึกอ่ะ ตำรวจยืนให้สัมภาษณ์ออกรายการสดแต่สลดหันไปเจอคนเมาถือขวดเหล้าอยู่ไม่รอช้านะครับเดินออกจากกล้องไปดื้อๆก่อนจะไปจัดการกับชายคนนี้กลางวันแสกๆมาแหกเปิดขวดได้ไงแถมเป็นที่สาธารณะซะด้วยซวยเลยไหมล่ะวันหลังหากเจอตำรวจแอบหน่อยก็ได้ ด้านหน้ามีรถส่งของจอดปิดเลนอยู่จู่ๆก็มีรถยนต์สีขาวโผล่มาไอ้ยาย้อนสอนมาซะด้วยแล้วก็เกือบพ้นนะครับอีกแค่นิดเดียวเองอะแต่ว่าคันเจ้าของกล้องดูเหมือนจะไม่ยอมจึงจอดปิดทางไว้สภาพนั้นแหละแน่นอนต่างคนต่างไปไม่ได้สุดท้ายรถใหญ่ขยับให้อะคันสีขาวจึงตัดสินใจหักขวาออกไปแต่ด้วยความรีบกันชนหน้าเกี่ยวกับด้านท้ายไปตึบหนึ่ง ในการใช้ชีวิตแต่ละวันมันช่างสงบสุขก็ปลุกไอ้เสือดำมายำเล่นที่ชายหาดพังงาดบีบแต่ไม่สนใจใครนักท่องเที่ยวหรือว่าหน้าไหนหลีกทางไปให้หมดก่อนจะสลดตะตีสมน้ำหน้าไอ้ยาไปติดอาซาไม่มีใครช่วย เธอเดินข้ามทางม้าลายมาถึงครึ่งทาง BM ก็กลางอดีทำท่าจะไม่ชะลอด้วยความตกใจเธอล่อสาดน้ำในมือพร้อมกับโยนแก้วทิ้งใส่ไปด้วยเรียกได้ว่า BM คันนี้ซวยไปเลย ที่จอดรถตามห้างต่างๆสังเกตดูดิรถเข็นกระจัดกระจายไม่รู้ทำไมเดินไปเก็บหน่อยก็ไม่ได้แต่ชายตัวใหญ่คนนี้เบื่อปัญหานี้เต็มทนเดินไปหาคนที่เป็นต้นตอรถเข็นพร้อมกับเค้นสั่งสอนไปด้วยระหว่างเดินน่ะหุ่นขนาดนี้ใครจะไปกล้าหยามวะเนี่ยสุดท้ายการสั่งสอนคันนี้ก็จบอย่างสวยครั้งหน้าอย่ามาทำแบบนี้อีกนะเจ๊
No problema.
Sí.
Ok, no hay problema.
Muy bien. Gracias, señorita.
A ti.
สายต่อแถวไม่เป็นแน่นอนหลายคนคงเคยเห็นมาบ่อยแต่คันนี้ถึงกับต้องกลับหน้าห้อยเมื่อรถใหญ่นะครับไม่ยอมเหยียบคันเร่งเปิดพร้อมบวกลองไม่ยอมถอยที่จ้วกเขาให้สุดท้ายต้องถอยไปไกลกว่าเดิมอยู่ที่เดิมแต่แรกก็ดีแล้วแน่นอนกลายเป็นช้ากว่าเก่า
Yes, there's a truck there.
เมื่อรถทั้งสองคันมีการปะทะวาจานิดหน่อยอีกฝ่ายก็ไม่ยอมนี่เดี๋ยวได้ห้อยแน่เปิดประตูลงมาเพื่อโชว์ว่าซ่าตัวจริงแต่สุดท้ายตัวเองเกือบกิ้งเนื่องจากว่ารถมันวิ่งไม่มีใครเหยียบเบรกเปเอเป็ดเลยไปชนท้ายเขาด้วยดวงมันควรจะซวยเนาะไม่น่าเห่าเลยเรา เลนซ้ายสุดยังไม่ไฟเขียวจู่ๆก็มีรถคันนึงเลี้ยวออกมาตัดหน้าซึ่งเป็นเส้นทึบด้วยนี่วาไอ้ยาคันเจ้าของกล้องเกือบร้องอะเบรกกากไม่นานตำรวจก็ทะยานตามตูดมาติดๆ เมื่อหนุ่มดับเพลิงน่าจะกำลังเติมน้ำอยู่จู่ๆก็มีผู้สาวใดก็ไม่รู้เดินเอาปืนฉีดน้ำมาขู่จิ้วจิ้วจิ้วพอพี่ดับเพลิงนะครับเอาคืนเกือบลื่นเลยตีไม่มีเวลาให้ตั้งหลักเพราะน้ำมันแรงคักอะ แต่ลุงคนนี้ไม่ใช่จะหวังดีที่ขับรถย้อนมานี่ก็หวังจะมาขโมยของนั่นแหละแต่เนื่องจากลังนะครับมันใหญ่เกินไปเหลือไม่ถูกใจไม่ถนัดก็เลยสะบัดล้มลงของนี่ก็จัดกระจายไม่รู้ว่าไหนตกไปทางไหนบ้างอีกใจหนึ่งก็กลัวเจ้าของมาเจอกลายเป็นเซอร์กว่าเดิมเลยพังพินาศ เส้นทางค่อนข้างทุรการดานเติบรถขับสองนี่มีร้องเจอทางนี้ไปแต่ไม่เป็นไรด้านหน้านะครับมีรถลากให้ในตอนแรกก็เหมือนจะดีอะแหละแต่พอรอบมันมาไม่ยอมเบาคันเร่งช่วงล่างรถตู้ด้วยเอ้งเป้งหน่อยเรียกได้ว่ากระโดดจ้อยๆไปยิงโจ้เลยเว้ยเฮ้ยข้าวของที่เรียงมาอย่างเรียบร้อยชะม้อยหล่นไม่เหลือสักชิ้นเทกระจาดละเนระนาด เมื่อรถทั้งสองคันมีปากเสียงกันมาคุณป้าก็ไม่รอช้าติเลือดมันร้อนย้อนเดินออกมาไม่ดึงเบรกมือบ่นไปด้วยรถไหลไปด้วยสุดท้ายครั้งนี้ถือว่าดวงยังไม่สวยรีบเดินกลับมาช่วยรถตัวเองได้ฮันแน่แอบใจหายใช่ไหมล่ะแต่ว่าเก็บทรงอยู่อ่ะ เป็นเมืองไทยถามจริงใครกล้าขับบ้างเสียดายแม็กรถอะยังไงก็ต้องรอตำรวจมาปลดแต่พี่คนนี้ไม่สลดขับกลับสภาพเบรกล้อตายอะไรจะพังก็ปล่อยมันพังไปไม่สนใจเว้ย เมื่อรถทั้งสองคันมีปัญหากันก็ขับสวนกันไปกันมาแต่ไอ้ยาคันที่ถูกถ่ายคลิปดันขมิบอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ขนาดเป็นรุ่นปู่เนี่ยไปคว้าแก้วกาแฟหวังจะมาสาดใส่แต่ด้วยความเร็วของรถนะเนาะแรงลมมันเยอะน้ำกาแฟก็ตีสวนกลับเข้าหน้าดูไม่จืด สองคู่รักมักปั่นจักรยานแต่ฝั่งชายอะตีท่าทีดูเหมือนจะเห่ามองมองเห่าๆสุดท้ายเข่าได้ลอยแม่ชะมอยเอ้ยเบรกมันตึงมือไปหน่อยดูทรงแล้วเหมือนจะมีเรื่องกันมาก่อนพอจังหวะพี่ชายแกนอนวัดพื้นถนนคนขับรถยนต์ก็ไม่รอช้าไปดีกว่า ในส่วนใครไม่ชมคลิปเก่าสามารถกดตรงนี้ได้เลยจิ้ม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 